ก็ยังมาแต่ก่อนรู้คือว่าต้มถ่า
น้ำเก๊กฮวย
เอ้อลูกพี่ก็ได้
แก้ร้อน ดับกระหายคลายร้อนครับดื่มน้ำเก๊กฮวย
นะครับมาหน้า
เมื่อนี้มากินเขาปลาโอ้กินเขาอยู่หน้า
อืม
ปิ้งปลา
ม่วงน้ำแนว
เออหัวเนี่ย
ม่วงนะครับ
เฮ้ยล่ะ
นี่ฟังไงบ่ครับ
สองใหญ่ครับสองใหญ่
ฟังไงเนาะสแวงชแนลบ่
แม่นครับ
โอเคสวัสดี
แสวงมาเทิงศิลป์
สวัสดี เอฟ ซี สแวงชแนลครับผมมื้อนี้มากิน ข้าวครับ อยู่อยู่หน้าอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าอะครับบ่ต้องรอให้ห่างครับจวด
อืม เออ
จวด โอ้ งัด
งัดงัด ต้มปลาครับต้มปลา
สวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับ
อันนี้
วันนี้มาพ่อ
หนามาแนว
เออโว้ย
กับท่านประ เฮ้ยมันสิช่องมันสิกระเด็นมันสิโซ่ปะนั่น
เออ อืม
อืม
มากินอันบักม่วง
มันจะติดเหลือง
อืม อันนี้ น้ำตาล น้ำตาล
อันนี้ปลาแดก
อืมนี่ปลาแดก
ขิง
ปลาแดกจ้วงมา
ไม่ผิด
อืม
อยู่โรงพยาบาล
เอ้า
ไปเก่ง อยู่โรงพยาบาล
ผลงาน
อยู่โรงพยาบาลอยู่
คือซาเมื่อกี้นี่
นั่นบอก
ยังอยู่เร็ว
บอกว่ามาบอกว่ามากินเขาก็บอกพากันกิน
จังหน่อยจังหน่อย
กินไหม อยู่โรงพยาบาลอยู่ยังวะ พูดไปทายมกปลาเอา ก็คือ เฮ้ย
จังหน่อยจังหน่อยกำลังเปลี่ยนนี่
มกปลาที่ไข่ออกมาเนี่ยไว้สุดยอดเลย
ยกให้พี่ผู้เดียวเลย ปุ่งคักคัก
ได้ละก้อยกุ้งไหม
โอ้ย เขาขัววันมาอยู่ มาแล้วเว้ย
เขาด่าข่อยผมบ่มา
อืม
เดี๋ยวเผากินเขาติดลงถ่ายรูปอยู่
กินแล้วบ่ยันนี่
อืม
จิ้มมือซื้อ
อันนี้เขาก็แบ่งมาจากที่เออ
ตอนที่ในวันหา
พัดให้อากาศมันเย็น น้ำบ่เกินแนว
ตัดไฟ
ต้องไปหาใต้ไปไผจักเฮียนไผ
ไม่บาท
นั่นนี่ใคร
ไม่บาท
น้ำ
ได้ไม่เห็นอย่าง
น้ำ
เออเป็นอะไรกว่าอันนั้นไหมตรงเริ่มแดงเกินแล้วบ่
พูดอยู่คนลีนนี่
เกินแล้วบ่
เขาได้ค่าสวก อีกสิบปี
โอ้ยหาวายเลยเว้ย
ตั้งแต่แตกแรงขึ้นมา
ปูมาหันน้ำแกล้งถ่วม
ตกข่อยปลูกอยู่หั่น จักมื้อสิบห้ามื้อว่าซับหน่อ
เฮ้ยน่าแม่นเว้ย
อีหลี
หามือนอนแล้วว่าซั่น
เออ ไอ้ซับกินน้อยว่าสิบห้ามื้อ
ท่องไปใส่ โอ้ย
เบิดอยู่หันเบิดอยู่บริษัท
กินไปแต่เสียเลย ฮะ
คอยยิน
แซ่บแซ่บแซ่บ ว่าล่ะ
ก็ต้องเปิดประตูข้าง ให้เขามา
มอยแม่ถอยมานี่แม่นี่มันมันต้องโหมมันมันแดดนี่
ไปถอยเลยไปถอยด้วย
โอ้ยขับบ่เป็น
คนขับเป็น
โอ้ยบ่เป็น
ไป
ขวางทางเลยพุ่นนี่น้องมิง
นี่เอามาใส่ออกนี่มันต้องโหม
ขวางทางเลยพุ่น
ไอ้แวงไปถอย เมาเป๊ปซี่ มันขึ้นเมาเอ็มลอย คนยังเมาเอ็มลอย เอาของเขาไปไหมเอาตกโดนของเขา เอานี่ เอากินแม่
แล้วมันแมนก็เอาหม้อใส่ออก แล้วลงไปแอบเลยพุ่นเอาไฟอยู่ข้าง
เอาไปเลยขั้นหนึ่งมาหันนี่เอาไปเขาโหมไปขั้นหนึ่งก่อน
หม้อใส่
เออมอไซค์
หม้อใส่หมดโยนแล้วจอด
อืม
เออจอดนี่นี่น้อย
หมดมันหลาย
มันบ่การดอกโหลด
มันติคืน
ไม่กะห้าอย่างมันแตก
ตักแหลบไปหอดหอดเครื่องทางว่าเฮียงก่อนสิว่าหมดมันอะไรอีกล่ะ
อ้วนเอ้ยไปเห็นแก้วอยู่ในห้องนี่ประมาณ สองสามลัง ห้องนี่เฮี้ยง
ไอ้ว่าแก้วมีแต่บางๆกินมันมีแก้วกินเนี่ย
บ้านนี้ก็แก้วนั่นเหลืออยู่สองโหลอันแก้วเนี้ยก็แก้วบางๆก็บาง
กำลังกำลังลงมือ
ๆบ้านหนึ่งเอ้า ก็ถ่าย
ไม่ไงเพิ่นไปเที่ยงไหวไหม
ไอ้ก็เฮ็ดฉลากไหมน่ะสัน
แล้วลูกไปซอยเลย
ยับเข้าไปใกล้ๆกันได้เป็นหยัง
เพราะว่าเขาไปนั่งใกล้กัน
มาเด้อมาเด้อกินข้าวทุกๆคน เขาพ่อบอก
โอ้
ระยะห่าง
ตอนนี้เฒ่าแก่ กำลังลงมือ
เพิ่มบ่ได้เลย
ขวด
บ่บ่ได้กินเก็บบ่บ่ได้กิน
มามา
โอ้แต่คนเรียกว่ามันเนี่ย
เอ้ย
ว่ามันเก่งกับปามเลยไปไกลหลาย
เฮ้ย กุ้งเต้น
เอาเราไปหัว
มุ้ยกลุ่ม อ๋อมันแห้งได้เหมือน
เอากุ้ง
โอ้ย
โอ้ย เอาครับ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  ต่ออีกคลิปหน้า